สวัสดีครับเกษตรพอเพียงนะครับรอบรั้วข้างบ้านนะครับ วันนี้ผมมาเสนอตู้นะครับ ที่ทำไว้เก็บเครื่องมือในการทำเกษตรและก็ซ่อมแซมบ้านนะครับ ก็จะเก็บพวกเครื่องมือนะครับ เวลาอุปกรณ์เกษตรเสียแล้วก็ พวก เครื่องมือใช้ต่างๆนะครับ ที่บ้านชำรุดเราก็ซ่อมเองได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดในการทำนะครับ ผม เดี๋ยวดูเลยนะครับ ครับผมหลังที่เราตัดเหล็กได้ขนาด ตามต้องการแล้วนะครับ ก็ผมจะตัด ท่อนเล็กนี้ห้าสิบห้าเซนนะครับความยาวครับ เหล็กสองคูณหนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดสิบท่อนนะครับ เอามาใช้แนวขวางนะครับ ก็เหล็กยาวก็จะขึ้นโครงด้านหลังนะครับ จะขึ้นโครงประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ขานะครับ ไอ้ท่อนนี้จะยาวสองเมตรนะครับ ใช้สองท่อนนะครับ แล้วก็ท่อนกลางนะครับ สามท่อนนี้ก็ยาวสองเมตรสามสิบนะครับสามท่อน ก็โค้งนี้จะตั้งสูงจากพื้นนะครับยี่สิบเซนครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ถึงขอบเนี่ยครับยี่สิบเซน ก็โซนเก็บของนี่ก็อยู่ หกสิบเซนนะครับ หกสิบเซนก็จากเส้นนี้นะครับ จากใต้ท้องเหล็กตัวนี้นะครับ ไปถึง center ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเชื่อมเหล็กตัวนี้ติดกันนะครับ ก็จะเหลือข้างบนเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบก็คือจากตรงนี้นะครับ ถึงขอบบนเลยนะครับ ก็จะขึ้นโครงประมาณนี้นะครับ เป็นโครงด้านหลังครับ ก็ จากตรงนี้นะครับถึง สุดตรงนี้นะครับ ก็ สองเมตรสามสิบนะครับ ถึงขอบ ตรงนี้นะครับ ก็เหลืออีกห้าเซนนะครับ ก็เป็นสองเมตรสี่สิบนะครับ ก็คือจะเต็มไม้อัดแผ่นหนึ่งเลยนะครับ เอาไว้แขวนไอ้เครื่องมือนะครับ อันนี้เป็นโครงด้านหลังนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าผมจะมาอธิบายทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมโครงด้านหลังก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้โครงข้างหลังเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับ ก็ข้างบนก็จะใช้เหล็กกาวไนท์นะครับ เสริมให้มันแข็งแรงหน่อยนะครับ ทำเป็น สี่ช่องนะครับเพราะมันสองเมตรสี่สิบนะครับเราก็แบ่งนะครับ เพื่อจะได้ติดแผ่นไม้อัดนะครับ ข้างล่างก็ต่อขามาในอีกยี่สิบเซนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำให้ ด้านหน้านะครับผม สูงแปดสิบเซนนะครับ ครับหลังจากที่เราได้โครงด้านหลังเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำโครงด้านหน้านะครับเพื่อมาประกบกันนะครับ ก็เสานี้ก็สูงแปดสิบเซนนะครับ ก็จะยก พื้นนะครับ จากด้านล่างนะครับยี่สิบเซนเหมือนเดิมครับ ก็จากปลายนี้มาครับถึงปลายนี้นะครับ ก็แปดสิบเซนนะครับ ก็จะทำโครงแบบนี้ไว้นะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเชื่อมนะครับ แล้วก็จะตกแต่งให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็จะต่อขาตรงกลางด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรงครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ครับหลังจากที่เราได้โครงด้านหน้านะครับและด้านหลังเสร็จนะครับผมก็จะทำการประกบกันนะครับ ก็จะใช้เหล็กท่อนนี้นะครับประกบ ยึดสองโครงเข้าหากันนะครับ ก็ ตั้งให้ได้ฉากนะครับ โครงคร่าวๆก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีโครงเล็กๆนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็สูงสองเมตร พอดีเลยนะครับ นี่ครับผมอยากแนะนำปากกาจับชิ้นงานด้วยนะครับ ผมว่าโอเคนะครับตัวนี้ครับสำหรับคนที่ชอบทำงานคนเดียวนะครับ ก็เอาไว้ช่วยจับ เข้าฉากนะครับ มันจะง่ายเลยนะครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราก็แต้มแล้วก็เอาออกแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมโครงเล็กๆนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการเชื่อมโครงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นรูปแล้วประมาณนี้นะครับ เป็นโครงข้าวเหล็กนะครับ ความสูงสองเมตรนะครับ ด้านหน้าก็จะสูง แปดสิบ เซนนะครับ จากพื้นถึง หัวเหล็กด้านบนนะครับ ก็จากตรงนี้นะครับ แล้วก็สูงถึงตรงนี้นะครับ แปดสิบ เซนครับ ก็เดี๋ยวผมจะปูไม้อัดข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการตัดไม้อัดใส่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับ นิ้วคูณนิ้วนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้หน่อยนะครับ จำนวนเหล็กที่ใช้นะครับ ก็จะใช้เหล็กสองคูณหนึ่งนะครับ ทั้งหมดห้าเส้นนะครับ ก็เหล็กกาวาไนท์นิ้วคูณนิ้วนี่ก็หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เก็บรอยเชื่อมนะครับ ก็แต้มสีนะครับ กันสนิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาทำ แผ่นปูไม้อัดเลยนะครับ ส่วนไม้อัดนี่ก็จะซื้อที่โกบอนนะครับ ความหนา ยี่สิบ มิลนะครับ ซื้อมาสองแผ่นนะครับ แล้วก็ สิบ มิล อีกสองแผ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาติด ข้างหลังนะครับ ทำเป็นบอร์ดแขวนเครื่องมือนะครับ แล้วก็เป็นชั้น สำหรับไว้ทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราบุไม้อัดเสร็จแล้วนะครับ รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้ไว้ เก็บเครื่องมือนะครับ ข้างบนนี้ก็ไม้อัดหนึ่งแผ่นเลยนะครับ ข้างล่างก็จะไว้เก็บของนะครับ อนาคตอาจจะทำประตูไว้นะครับ หรือจะวางพวก สว่านหรือว่าพวกเครื่องตัดเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะแขวนเครื่องมือนะครับ เพราะว่าจะได้หาง่าย รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหลังก็จะเห็นโครงเหล็กอยู่นะครับ ความสูงก็ จากพื้นเลยนะครับ สองเมตรครับ ตรงนี้ก็จะสูง แปดสิบ เซนนะครับ แล้วก็ข้างบนก็ไม้อัดหนึ่งแผ่นนะครับ เมตรยี่สิบนะครับ คูณสองเมตรสี่สิบนะครับ ความยาวครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บสีอีกนิดหน่อยนะครับ ครับ อุปกรณ์ของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันจะกระจัดกระจายหน่อยนะครับ ก็เลยจับมารวมนะครับ แล้วก็แยกประเภทมันไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะแขวนไว้ตรงบอร์ดนะครับ จะได้หยิบจับง่ายนะครับ แล้วก็อันไหนหายก็จะได้รู้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หลักๆก็มีคีมนะครับไขควงอะไรพวกนี้ครับที่ใช้ แทบทุกวันนะครับประจำวันซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับ แล้วก็เครื่องมือหนักเดี๋ยวจะไว้ชั้นนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแขวนแล้วนะครับ ครับสำหรับการแขวนไอ้เครื่องมือนะครับสำหรับบอร์ดเครื่องมือที่เราไว้ใช้งานนะครับ ก็จะแยกโซนไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเลื่อยลันดานะครับ ก็จะแขวนไว้ประมาณนี้ ก็นี่จะเป็นเลื่อยเล็กนะครับก็ ถัดมาก็จะเป็นพวกไอ้ระดับน้ำแล้วก็ปากกาจับชิ้นงานนะครับผมก็จะแยกเป็นโซนไว้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้หยิบจับง่ายนะครับ ก็ในการแขวนก็ใช้ตะปูนะครับ ตะปูเกลียวก็ได้ครับ สองนิ้วครึ่งก็ได้ครับหรือว่า แล้วแต่ที่เราหาได้นะครับสำหรับไว้แขวนครับอันนี้ก็เป็นปากกาจับชิ้นงานนะครับผมก็จะแขวนไว้อยู่โซนนี้นะครับ ก็อย่าลองกะกะดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ จะมีขนาดเท่ากันนะครับสองตัวก็ เอาไว้ใกล้ๆกันนะครับจะได้หยิบจับง่ายนะครับ ก็จะอยู่โซนประมาณนี้นะครับ ก็จะ แขวนประมาณนี้นะครับก็จะแขวนไปเรื่อยๆนะครับก็จะแยกโซนไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็หาที่วางไว้ ก็ลองใช้ระดับน้ำดูนะครับ อาจจะใช้ระดับน้ำนะครับทาบดูนะครับให้มันได้ขนาดนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวในหายเราก็จะได้รู้นะครับรู้ว่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นไอเดียอีกที่อีกอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังหา ทำบอร์ดเครื่องมือไว้ใช้นะครับ โอเคครับสำหรับบอร์ดแขวนเครื่องมือผมนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ด้านล่างนี่ก็ จะไว้พวกเครื่องมือหนักนะครับ พวกตู้เชื่อมสว่านต่างๆนะครับ แล้วก็ ลูกหมู แล้วก็ใบเลื่อยนะครับ แล้วก็เลื่อยต่างๆนะครับ แล้วก็กบไฟฟ้าอะไรก็จะไว้ข้างล่างหมดนะครับ แล้วโซนข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกแขวนเครื่องมือช่างนะครับ ก็การแขวนง่ายๆนะครับ ก็จะใช้ตะปูนะครับ ไอ้ตัวไหนมัน หนักแล้วก็ใช้สองตัวนะครับ ช่วยพยุงไว้นะครับ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ ว่าถ้าตัวไหนหายก็จะได้รู้ครับ หยิบจับก็ง่ายนะครับ ดูก็งามตานะครับ ก็ที่เหลือก็จะใส่กล่องเก็บไว้นะครับ จริงๆพวกดอกสว่านอะไรพวกนี้ก็เก็บใส่กล่องได้นะครับ แล้วก็พวกคอซอต่างๆนะครับ ไขควงนี่ก็จะแยก เป็นแฉกกับแบนนะครับ การยึดก็ใช้ไม้นะครับ ทำเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ สัก สองนิ้วก็ได้ครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ แล้วก็เพื่อไว้ ไว้เสียบนะครับ ก็โซนนี้ก็จะเป็นพวก กันเสียงนะครับ แล้วก็แว่นตากันสะเก็ดนะครับ ข้างบนนี้ก็เป็นประแจนะครับ ปากตายนะครับ นี่ก็จะเป็นครีมต่างๆนะครับ ก็จะเป็น พวก ของมีคมนี้ก็อาจจะใส่ไว้ในลังนะครับ แล้วก็เขียนชื่อไว้ก็ได้ครับ จะได้ง่ายนะครับ นี่ก็เป็นตลับเมตร นะครับ ใครจะทำตามก็ได้ครับ เป็นไอเดียนะครับ เอาไว้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ สะดวกในการหานะครับ ไอ้ข้างล่างนี่ผมอาจจะทำฝาปิดนะครับ ก็เดี๋ยวรอว่างๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ